หยางมี่และทางหลิวซือซือนั้นได้มีปัญหากันในรายการเดินพรมแดง โดยเมื่อวันที่ 16 ธันวาคมที่ผ่านมาผมในงานเจียเหลินไนท์ที่มีเหล่าดาราหญิงนะครับผมมากกว่า 50 คนนั้นได้มาร่วมงาน แต่ที่โดดเด่นมากที่สุดนะผมก็คือนักแสดงหญิงรุ่นปี 85 โดยเฉพาะอย่างยิ่งทางหยางมี่และทางหลิวซือซือที่เคยเป็นเพื่อนสนิทกันมาก่อน แต่ดูเหมือนกับว่าครั้งนี้ทั้งคู่นั้นจะมีปัญหากันอีกโดยในงานเดินพรมแดงครั้งที่ผ่านมานะครับผมแฟนคลับของทั้งสองนั้นก็ได้ต่างออกมาทะเลาะกัน และหยางมี่นั้นก็ได้ทำการตอบโต้อย่างตรงไปตรงมา โดยในภาพผมจะเห็นว่าทางหลิวซือซือนั้นดูหน้าบึ้งตึงตลอดเวลาไม่มีชีวิตชีวาขาดความสดใส แต่หยางมี่นั้นดูทรงพลังและสง่างาม โดยเหตุการณ์การทะเลาะกันของทั้งคู่นะผมเริ่มต้นที่ว่าในงานเดินพรมแดงนะผมคนที่เดินปิดท้ายนั้นจะเป็นสาวนักแสดงหญิงได้แก่ทางหลิวซือซือหยางมี่และหลิวอี้เฟย โดยตามลำดับนะผมทางแฟนคลับของทางหลิวซือซือนั้นได้โพสต์ไว้ในโซเชียลบอกว่าหยางมี่นั้นจะเดินนำหน้าสุดตามด้วยหลิวซือซือและสุดท้ายนั้นก็ปิดท้ายด้วยหลิวอี้เฟย แต่ในความเป็นจริงนะผมกลับต่างออกไป ซึ่งงานเดินพรมแดงในครั้งนี้ผมได้หยุดพักไปกว่าครึ่งชั่วโมงก่อนที่หลิวซือซือนะผมจะออกมาช่วยกู้สถานการณ์นั่นเอง โดยการเดินนำหน้าสุดจากนั้นก็ตามมาด้วยทางหยางมี่และคุณนักแสดงรุ่นใหญ่นะผมที่ได้เดินตามมา แล้วก็ปิดท้ายด้วยหลิวอี้เฟย ซึ่งทางแฟนคลับของทางหลิวซือซือนะผมได้กล่าวหาว่าทางหยางมี่นั้นไม่เดินตามลำดับ และยังบอกอีกว่าทางหลิวซือซือนั้นน่ะเป็นคนใจดีไม่ถือสาอะไรกับเรื่องนี้หยางมี่นั้นต้องการแย่งตำแหน่งบนพรมแดง แต่ในภายหลังผมทางทีมงานสตูดิโอของหยางมี่นั้นก็ได้ทำการตอบกลับไปว่า ทีมงานของหยางมี่นั้นน่ะไม่เคยได้รับลำดับการเดินพรมแดงที่เป็นลายลักษณ์อักษรเลย และบอกไปว่ารูปที่แฟนคลับของทางหลิวซือซือโพสต์นั่นน่ะเป็นของปลอม และแฟนคลับของหยางมี่ผมยังทำการตอบโต้อย่างดุเดือดอีกว่าแฟนคลับของทางหลิวซือซือนั้นพยายามสร้างภาพให้หลิวซือซือนั้นเป็นผู้ถูกกระทำและบางคนนะผมยังได้บอกอีกว่าสถานะของทางหยางมี่นั้นสูงส่งกว่าทางหลิวซือซือหรือว่าทางแฟนคลับของทางหลิวซือซือต้องการที่จะทำการโยงหยางมี่เพื่อที่จะได้รับความสนใจใช่หรือไม่ และในขณะเดียวกันนะผมก็ได้มีคนเห็นทางหลิวซือซือและทางหยางมี่นั้นถ่ายรูปหมู่ร่วมกันกับน้องๆชื่อดังอย่างทางฐานจริง ซึ่งนี่ก็จะเป็นสัญญาณบ่งบอกนะครับผมว่าทั้งคู่นั้นยังไม่แตกหักกัน โดยในอดีตนะผมทางหลิวซือซือนั้นเป็นเพื่อนสนิทคนสำคัญของทางหยางมี่ แต่หลังจากที่ทั้งคู่นะผมได้มีชื่อเสียงจากการแสดงซีรีส์นั้นทั้งคู่นั้นก็เกิดความขัดแย้งกันในความสัมพันธ์นั่นเอง ต่อมาหยางมี่ผมก็ได้ไปสนิทกับทางถังเยี่ยน แต่สุดท้ายทั้งสองคนนะผมก็ได้เลิกคบกันไป หลังจากนั้นเองครับผมหยางมี่นั้นก็ไปสนิทต่อทางหยางอิงแองเจล่าเบบี้ แต่ในภายหลังนะผมแองเจล่าเบบี้นั้นได้ถอนตัวออกจากวงการบันเทิง หยางมี่นะผมจะได้กลับมาสนิทกับทางหลิวซือซืออีกครั้งหนึ่ง ซึ่งเอาเข้าจริงนะครับผมในการเดินพรมแดงในครั้งนี้ทุกคนนั้นต่างมุ่งเน้นความสนใจไปที่หลิวอี้เฟย ทางหลิวอี้เฟยนั้นได้ยืนหยัดอย่างมั่นคงในฐานะตัวจริงมาโดยตลอด